เอ้ยอยากได้วอลเปเปอร์แบบนี้บ้างจังเลยต้องทำยังไงนะกำลังมองหาแอปมือถือเจ๋งๆ ใช่หรือไม่ ผมขอแนะนำ Nok Lucky แอปมีทั้งระบบ Android และ iOS แต่ต่างกันบางฟังก์ชันนิดนึงนะ มีวอลเปเปอร์ล้านกว่ารูป และมีประเภทต่างๆ มากมาย รวมทั้ง anime เกม และสัตว์เป็นต้น มีอัปเดตทุกๆวันเลย ผู้ใช้สมาร์ทโฟน Android สามารถตั้งค่าวิดีโอจาก TikTok IG ภาพเคลื่อนไหวภายในแอปได้ สามารถเอาภาพมาเป็นหน้าจอเรียกเข้าหรือหน้าจอหลักแบบมีเสียงและไม่มีเสียงได้ด้วย ผู้ใช้สมาร์ทโฟน Android สามารถทำวอลเปเปอร์4มิติ และโพสต์ผลงานลงในชุมชนได้ โหลด Nok Lucky ได้ใน App Store และ Play Store วันนี้ไปโหลดกันด้วยนะ ของดีบนมือถือมันต้องมีของดี ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปโหลดได้แล้ววันนี้ Nok Lucky
Konduru langdu set yalum kot like kot titum dui. Sawadi. Iwan. Hey.
เวส
Moon pen cray.
เฮฟวี่ยังไงแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับโซนิ
Chapkin tap palio.
ว่ายังไงเนี่ย
Chanja pali kinam.
ที่ไหนเลย เฮ้ยกลับมาก่อน
Put mac pali clay clay.
นายเป็นใครยังไม่รู้ชื่อนายเลย
Chan pen fo konke.
ว่ายังไงนะโอ้ my god นี่ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายสิบปีฉันไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองมีพ่อด้วย
I go.
อ้าวโดนพ่อด่าโง่เฉย คุณพ่อบอกผมทีคุณพ่อหายไปไหนมาไม่คุณพ่อกลับมากู ผมอ้วนผมวิ่งตามไม่ทัน
Chandon rock chit like on kun.
ผมไม่ใช่โรคจิตนะครับ
Yama young.
พ่อกลับมาคุยกับผมก่อน
Miri.
ผมอยากจะถามว่าตลอดเวลา10 ปีที่ผ่านมาคุณพ่อหายไปไหนมา
Chan think pai.
เพราะอะไรกันเนอะ
Chan kiat k.
เพราะอะไรล่ะพ่อผมอ้วนเกินไปเหรอ
K manuan.
ทำไมคุณพ่อมีแต่คนด่าอ้วน
Ha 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 ha.
โอ้ยโอ้รู้สึกน้อยใจจังเลย แต่ยังไงผมก็จะไม่เลิกตื้อคุณพ่อหรอกคุณพ่อไปไหนแล้วอ่ะ
Chan chahayo kat k.
ให้โอกาสผมทำอะไรก็ได้ครับ
Pai ka kon noon kon.
แล้วคุณพ่อใจผมฆ่าใครอ่ะ
Cray kodai. Rio.
ผมไม่มีปืน แล้วผมจะฆ่าใครดีเนี่ย
ลูกบุรพา มันต้องรักการต่อสู้อย่างนี้สิวะ
ไปฉัน
K thum he chan pet wang. Topua ku thame.
ผมก็แค่รู้สึกว่าพ่อนั้นลำเอียงผมเกินไปทำไมพ่อต้องไอ้นี่ผมขนาดนั้นด้วย
I look Thorapi.
ผมไม่ผิด พ่อมาที่นี่ทำไมคือที่ไหนอ่ะ
Heo.
หาของกินสิพ่อไม่มีอาหารให้แล้ว
Pai hara hanma.
ไม่มีให้อะพ่อ
Top half ong ro.
พ่อผมหามาให้แล้ว นี่อะไรเนี่ย
Tithan hoxip met.
โอ้ผมว่ายังไม่ถึง60 เมตรเลยนะพ่อแค่น่าจะสักประมาณ20 เมตรเองนะ หรืออาจจะต่ำกว่านั้นด้วย
UFO.
เอาตรงไหนครับ อู้เอา อุ้ย
Mia Foeng.
ไม่บอกนี่อย่าบอกนะผมกำเนิดมาจากเอเลี่ยน
E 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 E. Kute. Mekonke.
ไม่นั่นไม่ใช่แม่ผม
Focha Pai Ha Mia May. Mia Ko Talio.
เพราะอะไรกันล่ะพ่อ
Fo Ying Tho.
เธอยิงเธอทำไมครับพ่อ
Namuyen K Koen Pai.
โอ้นี่ผมมันล้มเหลวขนาดนั้นเลยเหรอนี่ผมแบบไม่ควรจะมีชีวิตอยู่บนโลกขนาดนั้นเลยเหรอ
Chai Yen.
อ้าวไปนี่
Book Kam Langkai.
ออกกำลังกายด้วยวิธีไหนอะพ่อ
K Manuan.
กี่สองคำก็อ้วนสามคำก็อ้วนอ้าว โอ้ยโอ้ย โอ้ยอยากจะซื้อผม เงิน5 บาทของผม
Ko Top Meng Noi.
ไม่ เจ็บแสบไปหมดแล้ว
Ko Top Meng Noi.
โอ้ย12 บาทฉัน
Bangan.
Linguan Cam Lang Pin Ton May.
หอ อ๋ออ้าว สวัสดีครับมาไงเนี่ย
Lok Tam Chan Marthy.
ไม่ได้พ่อ
Chan May Yak Hen Nake.
เออทำไมอ่ะผมรักเกียรติขนาดนั้นเลยเหรอ
K Tham He Chan Rusuk Puatki.
เอ้าพ่อเข้าห้องน้ำสิ
Quan Ro.
เปล่า นี่ นี่ เอาอ๋อ ผมทรงพลัง
I Luke Thorapi.
อืมอืม อืมอืม เออผมแข็งแกร่งขึ้นแล้ว อ๋อ
Ha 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 ha.
กี่คำก็อ้วนสองคำก็อ้วนอ้วนอย่างเดียวเลย
Thungwella Doom Dam.
ฮะนี่อะไรเนี่ย อ๋อไปด้วย โอ้ โอ้โหได้เวลากิน เออเกิดอะไรขึ้นข้างล่างนั่น
Captain Foti.
เอาเออเอาเพื่อนบินไม่เป็น
Cayman Lomlia. Clamtud.
โอ้โหปลากำตูดโอ้โห
It's raining tacos.
อ่า ทุกบ้านอย่าเพิ่งมายิงผมทำไมเนี่ย
Sangdang. Pai di kwa.
ไปไหนพ่อ
Pai hai clay chak na ki iwan.
เดี๋ยวผมกลับมาว่ะคอยดูมันจะมาพร้อมความยิ่งใหญ่